สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมองทองคำประจำสัปดาห์วันที่ 29 สิงหาคม 2021 นะครับ วันนี้เรามาดูทองคำว่ามีแนวโน้มจะเป็นยังไงหลังจากที่ทางคุณเจอโรม พาวเวลประธานเฟดได้ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับว่า ทางเฟดยังคิดว่าน่าจะต้องมีการทำ QE tapering หรือมีการลดสภาพคล่องในปีนี้ แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าจะทำการ ประกาศปรับลด การเข้าซื้อพันธบัตรวันไหนแล้วก็เวลาไหนนะครับ ผม orientate ก่อนก็คือมันจะมีเส้นหลายสีเนาะถ้าเกิดใครไม่เคยฟังเลยก็เส้นแรกก็สีส้มนะครับ สีส้มคือเส้น 25 สีฟ้าคือ 50 สีเหลืองคือ 100 แล้วก็สีม่วงคือ 200 นะครับ ผมใช้ time frame เป็น week นะครับ ก็คือ W วันนี้นะ เริ่มต้นที่ตัวการวิเคราะห์จะเป็นการวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคแล้วก็พูดถึง fundamental นะครับสำหรับใครที่ต้องการลงทุนในทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยเราจะเห็นว่าในแนวโน้มภาพรวมขายาว เขาเรียกว่าระยะยาวๆนะครับ ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ที่บอกว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่า แท่งเทียนเนี่ยมันยังยืนเหนืออยู่เส้น 200 นะครับ หรือแม้แต่เส้น 100 สัปดาห์นะครับ ทีนี้หากเราย้อนกลับไปไกลๆนะครับ เอา 5 ปีก่อนแล้วกันนะครับ ในช่วง 5 ปีก่อนหน้านี้นะครับ ไกลกว่านั้นก็ได้ครับสัก 7 ปีนะ 7-8 ปี ก็จะพบว่าหลังจากที่แท่งเทียนเนี่ยหลุดเส้นสีเหลืองนะครับ หรือเส้น 100 สัปดาห์เนี่ย ทองคำก็จะเป็นขาลงมาโดยตลอดนะครับ ก่อนที่ในช่วงประมาณสักแล้วก็ไซด์เวย์แถวนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นขาขึ้นในช่วงประมาณสัก 2019 ช่วงพฤษภาคมนะครับ หากเราใช้หลักการนี้ในประวัติศาสตร์นะครับ มาดูทองคำ ของในช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะตีความได้ว่า ทองคำยืนอยู่เหนือเส้น 100 สัปดาห์มาโดยตลอด ถ้ามันไม่หลุดก็น่าจะยังคงเป็นทางบวกอยู่นะครับ อันนี้คือทางเทคนิคนะ ทีนี้มันเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันหลุดมาถึงประมาณ 1677 ช่วงนี้ แต่ว่ามันก็มีแรงซื้อกลับ rebound ทันทีทำให้มีแค่ไส้เทียนนะครับที่หลุด แต่ว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยยังไม่เคยหลุดลงมานะครับ เพราะงั้นหากมองแบบนี้นะครับ เราจะพบว่า น่าจะมีความเป็นไปได้ที่ ทองคำที่อยู่ในช่วงประมาณสัก 1745 นะครับ มีความน่าสนใจก็คือถ้าไม่หลุดตรง 1745 นะ ขาขึ้นก็ยังคงน่าจะยังอยู่ได้นะครับ หรือถ้าหลุดจริงๆเนี่ยถ้าเป็นกรณีไส้เทียนระดับรายสัปดาห์เนี่ยก็ ไม่ควรจะหลุดเกินที่ 1677เขาเรียกว่าเป็น สำหรับผมคิดว่าเป็นสุดท้ายแล้วเพราะว่าถ้ามันหลุดแนวนี้คือผมว่าน่าจะหลุดยาวลงไปเลยนะครับ ซึ่งถ้ามันหลุดแนวนี้ซึ่งผมลองตี trend line นี้นะครับ เส้นดำๆเป็นแนวเฉียงขึ้นเนี่ย ก็จะพบว่า จริงๆแล้วมันไม่ควรหลุดที่ประมาณ 1,691 นะเห็นไหมครับ ข้างขวา 1691 เนาะ ถ้าหลุดก็มีแนวโน้มที่จะไปหลุดที่จะไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 สัปดาห์นะครับ ก็คือประมาณ 1525 นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวทองคำถ้าเกิดมันหลุดไปขนาดนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ 1816 ซึ่งหลังจากที่คุณเจอโรม พาวเวลออกแถลงนะครับ ทองคำมันก็มีแรงซื้อกลับทันทีนะครับ ซื้อแบบซื้อเยอะมากนะครับ หากเราดูเนี่ยคือ up ขึ้นไปถึง 24 เหรียญ US ดอลลาร์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองในเชิงของตัว GOLD นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูสัญญาณอื่นนะครับ RSI นะครับ RSI ก็อยู่ประมาณ 51 ก็คือมีความ bullish เล็กๆนะครับ ส่วนตัว MACD เนี่ยยังไม่เป็น buy signal ทันทีนะครับ ทีนี้ถ้าเรามา zoom in ดู ถ้าเกิดใครอยากจะขาย คือใครกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวอนาคตเฟดบอกว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ย แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นตอนนี้นะครับ คืออาจจะต้องลด QE ไปก่อนจนจบแล้วพิจารณาขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งยังไม่ทำในภาวะอันรวดเร็วอันสั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดใครคิดว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยโอเค ทองคำอาจจะมีแนวโน้มที่จะโดนปรับตัวลงอย่างเงี้ยครับถ้ามองเป็นแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นขาลงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะงั้นถ้าใครอยากจะขายเนี่ยผมตีเส้นออกจากหลายๆเส้นหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนคงมีต้นทุนไม่เท่ากัน ถ้ามุมมองที่น่าสนใจเนี่ย ถ้าเราตีเป็นฟิโบนัชชีนะครับ แนวโน้มแนวหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจในการขายรวมถึงฟิโบนัชชีเนี่ยใกล้กับแนวเส้นค่าเฉลี่ย 50 สัปดาห์คืออยู่ที่ประมาณ 1825 นะครับ นี่เส้น 0.618 นะครับ หรือเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ 1825 อาจจะพิจารณาขายได้ 1 ไม้นะครับ ถ้าเกิดใครซื้อมาตรงนี้ จุดที่ 2 คือจุดผมให้เป็นจุดนี้แล้วกันแถวๆนี้ ก็คือ 1,900 ถ้วน หรือ 1,915 นะครับ อันนี้เป็นจุดที่ 2 ที่ผมว่าน่าขายนะครับสำหรับคนที่ไม่เชื่อว่าระยะยาวทองคำจะขึ้นไปได้อีกนะครับ เราพูดถึงกรณีที่แบบเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับ หรือว่าในกรณีที่ไม่มีภาวะความกังวลสุดขีดเช่น การควบคุมไม่ได้ของโควิด หรือการกระจายวัคซีนที่มันมีปัญหาอะไรเงี้ย คือทุกอย่างเปิดประเทศได้อย่างดีอะไรเงี้ยครับ ทุกอย่างกลับมาคืนสู่สภาวะปกติทองคำก็ไม่น่าจะเกิน 1,915 หรือ 1,900 ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครมองไม่ ฉันว่ามันมีโอกาสขึ้นไปได้ ก็จะเป็นแนวถัดไปก็จะเป็นผมให้อยู่ที่ 1960 1965 นะครับ แนวนี้นะ ต่อมาคือ high เดิมก็คือประมาณ 2,075 หรือ 2,000 ถ้วน อันนี้คือเป็นแนวที่แบบ peak สุดๆนะครับ ซึ่งผมไม่คิดว่าปีนี้จะไปถึงนะ ผมว่าเต็มที่ก็ประมาณ 1,900 อาจจะเห็นได้นะครับ แต่คำถามคือแล้วถ้าเกิดใครอยากจะเก็บทองคำล่ะ ก็ผมว่าจุดนี้นะครับ จุดเส้นสีเหลืองเนี่ยน่าสนใจ ก็คือจุด 174 นะครับ หรือถ้ามันหลุดออกมาแล้วมันขึ้น ใครอยากจะรับความเสี่ยงได้ก็มันก็คือต่ำกว่า 174 อ่ะ เช่น 1,700 1,720 หรือแม้แต่ 1,677 ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นอันจบสำหรับตัวทองคำในเชิงเทคนิคนะครับ ต่อมาไอ้ทองคำเนี่ยมันจะอิงกับอยู่ 2 ปัจจัยหลักๆ ก็คือ Dollar Index เวลาที่ Dollar Index เนี่ยมันมีการขยับเขาเรียกว่าดอลลาร์แข็ง เมื่อดอลลาร์แข็งเนี่ยความสนใจของทองคำเนี่ยจะน่าสนใจน้อยลงนะครับพูดง่ายคือถ้าเกิด dollar index พุ่งขึ้นไปเนี่ยทองคำจะถูกกดดัน เราเห็นว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย dollar index โดนปรับตัวลดลงใช่ไหมครับเนี่ยจากเขียวแล้วก็ลงทำให้ทองคำมันมีแรงซื้อกลับมาเพราะงั้นตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ เพราะงั้นจุดนี้นะถ้าเกิดเราจะเห็นว่า dollar index ตรงนี้ยังเป็นขาลงอยู่ แม้ว่าโอเคมันจะขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าในเทรนด์เนี่ยคือแท่งเทียนเนี่ยมันยังต่ำอยู่กว่าเส้นค่าเฉลี่ย 200 สัปดาห์นะครับ เพราะงั้นมันยังคงเป็นขาลงอยู่ ผมว่าจุดที่ 74 75 เนี่ยเป็นจุดวัดใจ คือถ้ามันขึ้นไปได้แบบขึ้นต่อเนื่องนะ เช่นตัวเลขเศรษฐกิจดีมากๆนะครับ การจ้างงานดี ตัวเลขทางการค้าปลีกอะไรก็แล้วแต่ตัวเลขทั้งหมดนะครับของทางการสหรัฐเนี่ยออกมาแล้วมันดูดี คนก็จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันแข็งขึ้นได้นะครับ ก็จะมีผลกับทองคำที่อาจจะถูกเทขายนะครับ ต่อมาคือพันธบัตร 10 ปีรัฐบาลสหรัฐนะครับ ถ้าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ลดลงก็คือลดลงประมาณแนวเนี้ยทองคำก็อาจจะมีแนวโน้มที่ขึ้นได้นะครับ แต่เราเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันค่อนข้างจะ sideway นะช่วงเนี่ยใน 4-5 สัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงนี้ครับเพราะอันนี้คือกราฟสัปดาห์ใช่ไหมมันก็ทำให้10 year bond yield เนี่ยมันดูแบบอย่างทรงๆ อาจจะไม่เป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนทองคำหรือว่า มีผลกระทบเชิงลบหรือเชิงบวกมากนักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มของ bond yield แต่ถ้าไหร่ก็ตาม bond yield ขึ้นแบบโป้งไปเลยนะครับถึงแบบใกล้ 2%นะครับไอ้อย่างเงี้ยทองคำจะถูกเทขายแน่นอน เพราะว่าอย่างถ้าเกิดใครจำได้นะครับช่วงนี้ช่วงที่อยู่ดี bond yield ก็ดีขึ้นมาแบบอย่างรวดเร็วนะครับจาก 1 จาก 0.5 นะแล้วก็ประมาณสัก 1%แล้วก็ขึ้นมาช่วงนี้โป้งขึ้นมานะ ช่วงนี้แหละครับที่ทองจะถูกเทขายเพราะมันขึ้นมาเร็วแล้วก็ช่วงนี้ ทองคำก็อาจจะมีแรงซื้อกลับเพราะว่า bond yield มันลดลงอย่างค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวถัดมาก็คือ US ดอลลาร์กับพูดง่ายคืออัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยนั่นแหละ คือ หลายๆคนนะครับลงทุนใน กองทุนทองคำที่มันมีค่าเงินบาทเกี่ยวข้องด้วยเรียกว่าไม่ hedge หรือ non hedge หรือ unhedged นะครับ การที่เราซื้อแบบไม่ hedge เนี่ยเวลาค่าเงินบาทอ่อนค่าก็คืออย่างเงี้ยอ่อนค่าขึ้นนะครับจาก 29 ไป 33 เนี่ย เหมือนเราได้กำไรทั้งเวลาทองขึ้นด้วย แล้วก็เงินบาทอ่อนด้วย จะได้กำไร 2 เด้งนะครับ กับการตอนเนี้ยเราจะเห็นเงินบาทแข็งค่าลงอย่างรวดเร็วนะครับจากประมาณ 33.5 นะครับโดยประมาณลงมาถึง 32.5 ก็คือลงไปบาทนึงเลยนะโดยประมาณ อย่างเงี้ยครับมันแข็งค่าเพราะงั้นใครซื้อทองแถวๆช่วงเนี้ย ใครซื้อช่วงนี้นะ ก็จะ เรียกว่าแบบไม่ hedge นะครับ ก็จะอาจจะขาดทุนค่าเงินได้นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครไม่อยากจะ ไปกังวลเรื่องค่าเงินก็ซื้อแบบ hedge fully hedge ที่ไม่มีตัว H นะครับในกองทุนทองคำนั้นๆนะครับ ทีนี้ผมพามาดู ปัจจัยพื้นฐานของ real yield แล้วกันนะครับ เราจะเห็น real yield เนาะก็คือ real yield ก็คืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับเขาเรียกว่า US 10 year TIPS เนี่ย ถ้ามันปรับตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก็คือเป็นลบน้อยลง อย่างเงี้ยความน่าสนใจทองคำจะน้อยลง แต่ถ้ามันทิ้งดิ่งอย่างเงี้ย ความน่าสนใจทองคำจะมากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าอุ้ยลงทุนใน เรียกซื้อพันธบัตรอัตราดอกเบี้ยมันต่ำต่ำนะครับ ต่ำมากรู้สึกไม่คุ้ม สู้ซื้อทองคำอย่างเงี้ยดีกว่านะครับเพราะอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการดูได้นะครับ ซึ่งตอนนี้แนวโน้มมันค่อนไปทางลงอยู่นะครับ ตัวต่อมาคือเราอยากจะดู Fund Flow ที่ไหลเข้ากองทุนทองคำ SPDR นะครับ ก็พบว่า ช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ fund flow ของเดือนสิงหาคมเนี่ยไปทางขายมากกว่าซื้อนะครับ มิถุนาพฤษภามิถุนายังซื้ออยู่แต่ว่ากรกฎาเริ่มขายออกนะครับเน็ตเป็นขาย net เป็น sell สิงหาก็เริ่มขายออกมากขึ้นซึ่งอีก2วันเนี่ยก็คือเปิดทำการมาจะเป็น30 31นะครับก็จะจบสิงหาคมก็มาดูกันว่าแรงซื้อแรงขายจะเป็นยังไงต่อครับแต่หากเราพิจารณาดูช่วงที่ทองคำเป็นขาลงเนี่ยช่วงนี้เนาะ2013ก็มีการขายเป็น100ตันนะครับหรือหลายๆตันเช่น65ตันอย่างเงี้ย ก็จะพบว่ามันขายเยอะ อย่างช่วงปีเนี้ยช่วงกุมภาพันธ์ก็ยังขายออกมาค่อนข้างเยอะมีนาแต่ว่ามีการชะลอการขายแล้วก็มีการซื้อกลับทำให้ เดือนนี้มันดูทรงๆแล้วมันแบบยังเรียกว่ายังไม่เชิงแบบเป็นขายเยอะมากนะ เทียบกับปี 2019 2020 ที่เห็นนะครับมีการซื้อทองกลับเยอะมากนะครับช่วงนี้ แต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีการขายตลอดนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ ว่าจะมีแรงซื้อกลับมาไหมซึ่งถ้าขายตลอดก็จะเป็นแรงกดดันปัจจัยราคาทองคำแน่นอนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมุมมองทองคำในเชิงของ ผมนะครับในภาพรวมที่จะลงทุนใคร วางแผนยังไงก็ลองใช้ข้อมูลนี้ในการตัดสินใจนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากคอร์สนะครับเป็นคัมภีร์หนีดอยใน 20 ชั่วโมงเป็นการทำหลักสูตรมาทั้งหมด 8 หัวข้อนะครับก็จะเป็น Money Management 1 ชั่วโมงจิตวิทยาการลงทุน 1 ชั่วโมงแล้วก็การมองภาพรวมเศรษฐกิจ Macroeconomics 3 ชั่วโมงกองทุนนะครับ2 ชั่วโมง การวิเคราะห์หุ้นนะครับปัจจัยพื้นฐานเทคนิคหาหุ้นการวิเคราะห์ business model นะครับ4 ชั่วโมงนะครับอ่านงบการเงินนะครับที่มันดูงงๆเยอะๆมี3งบเนี่ยอ่านยังไงนะครับ ใช้เวลา3 ชั่วโมง แล้วก็หัวข้อที่4ที่เป็นคนที่ชอบมากที่สุดนะครับในการ ลงเรียนก็คือกราฟเทคนิคที่ผมพูดไปก่อนนี้ในทองคำเกาะเนี่ยผมก็ใช้พวกนี้ มาใช้ในการวิเคราะห์นะครับซึ่งเราจะพูดกันอย่างละเอียดนะครับ4 ชั่วโมง อันสุดท้ายก็จะเป็นเทคนิคส่วนตัวที่ใช้ในการลงทุนเองนะมันจะเป็นทอง ETF กองทุนคริปโตหรือกองหรือหุ้นนะครับที่ใช้ทั้งหมดก็จะรวมเป็น20 ชั่วโมงแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเรียนหมดนะครับใครสนใจหัวข้อไหนก็เลือกเรียนได้ ค่อยๆเรียนทีละหัวข้อก็ได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ Line เชษอัศวินหรือว่ายิง QR Code มาครับส่วนราคาเพียง1 ชั่วโมงเท่ากับ200 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่ในมุมมองทองคำประจำสัปดาห์ ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ